Hello everyone. Today we will learn about Unit seven People Around Me Part three by ครูยานะคะ Unit ที่ เจ็ด People Around Me นะคะไปดูกันเลย Okay everyone, read the words. อ่านคำศัพท์กันดีกว่านะคะคำศัพท์ที่เราเรียน about occupations ก็คือเกี่ยวกับอาชีพนั่นเอง อาชีพแรกคืออะไร มาดูกันนะคะ A doctor ก็คือคุณหมอ A cook, a nurse, a teacher, a taxi driver, a baker, a farmer, a postman. โอเค อ่านพร้อมกันอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ A doctor, a cook, a nurse, a teacher, a taxi driver, a baker, a farmer, a postman. Okay, look at the meaning นะคะก็คือดูความหมาย meaning of the words by using the picture ก็คือดูความหมายนะคะโดยใช้รูปภาพ A doctor คือใครคะ คุณหมอ A cook ก็คือคนทำอาหารนั่นเอง A nurse พยาบาล A teacher คือคุณครูนะคะ I am a teacher ฉันเป็นคุณครู A taxi driver ก็คือคนขับรถแท็กซี่นะคะ A baker คนทำขนมปังอยู่ที่ร้าน bakery ใช่ไหมคะ A farmer, a farmer ก็คือชาวนา A postman ก็คือบุรุษไปรษณีย์ อันนี้ก็คือคำศัพท์ที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะอ้าวไปดูกัน Let's go. อันนี้จะเป็น worksheet ในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหรือใบงานนะคะ ก็คือให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถามให้ถูกต้อง โอเค อ่า the first picture รูปภาพแรกนะคะ เป็นภาพคนทำขนมปัง คนทำขนมปังคำศัพท์ก็คือ a baker ใช่ไหมคะไปดูคำถามกันนะคำถามว่ายังไง คำถามข้อแรก What do you do? What do you do? คุณทำอะไรก็มาดูรูปภาพตรงนี้ อะไรคะเป็น a baker ใช่ไหมเวลาตอบอ่าเราเรียนโครงสร้างมาแล้วใช่ไหมคะ เวลาตอบเราก็เปลี่ยนจากอะไรคะ ถาม you ตอบอะไรคะนักเรียน ถาม you เราตอบ I ใช่ไหมเนี่ย เอา you มาเป็นประธานเปลี่ยนมาเป็น I เป็น I แล้วก็ตามด้วย verb to be ก็คือ am นะคะ I am a เป็นคนขนมปังคนเดียวต้องมีคำว่า a ด้วยนะคะคำศัพท์คนทำขนมปังก็คือ baker a baker โอเค ถูกไหมคะ What do you do? I am a baker. ฉันเป็นคนทำขนมปังนะคะ โอเค ข้อที่สองนะคะ ข้อสองก็คืออ่าโอเคนะคะ ดูรูปภาพตรงนี้ คำศัพท์คืออะไรคะ A farmers ใช่ไหม A farmers ก็คือชาวนากี่คน หลายคนนะคะ ชาวนาหลายคน เพราะฉะนั้นคำถามที่ถามก็ต้องถามด้วย they คือเขาทั้งหลาย พวกเขาทั้งหลายนะคะ ก็จะเอา they มาเป็นประธาน ก็จะเป็น they are นะคะ ใช้กับ verb to be are นะ ไม่ใช่ they am นะคะ am เนี่ย am เนี่ยจะใช้เฉพาะกับ I นะคะ ถ้าเป็นคนหลายคนให้ใช้ are นะคะ เป็น they are far farmers อ่าชาวนาคนเดียวก็คือ F A R M E R แต่ถ้าเป็นหลายคนก็ต้องเติม s เข้าไป เป็น they are farmers พวกเขาทั้งหลายเป็นชาวนานะคะอ่าข้อที่สามเนาะข้อสาม What do you do? เพราะว่าคนคนเดียวคุณทำอะไรเหรอ ในภาพนี้ก็คืออะไรคะ A teacher ใช่ไหม ก็ต้องเป็น I am a teacher เนี่ย ฉันเป็นคุณครูนะคะ teacher ต้องเติม s ไหม ไม่ต้อง เพราะว่าเป็นคุณครูคนเดียวก็จบประโยค เป็น I am a teacher อันนี้ก็คือคุณครูเฉลยให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนลองเปิดสมุดย้อนกลับไปดูนะ ในชั่วโมงที่ผ่านมาว่านักเรียนตอบถูกหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ อ่าใน คลิปนี้สไลด์นี้นะคะเราจะเรียนการ รูปประโยคคำถามคำตอบที่ประธานเป็น he แล้วก็ she he she นะคะอันที่หนึ่งในคลิปที่แล้วเราจะเรียน you กับ they ใช่ไหมแต่ในชั่วโมงนี้เรามาดูรูปประโยคคำถามคำตอบที่ประธานเป็น he แล้วก็ she นะคะ he คือใคร he คือ เขาอะไรคะ he ก็คือเขา ผู้ชาย เขาผู้ชายนักเรียนอ่านตัวหนังสือคุณครูออกไหมคะอ่าเขาผู้ชายเนาะ อ่าเขาผู้ชายแต่ถ้าเป็น she H H E ออกเสียงว่า she she เธอผู้หญิงหรือเขาผู้หญิงหมายถึงผู้ แทนผู้หญิงนะคะเป็นเป็น pronoun ของผู้หญิงนะคะจะใช้ she อ่ะไปดูการตั้งคำถาม grammar กันดีกว่า รูปประโยคคำถามนะคะที่ เราใช้ he หรือ she เป็น ถามถึงบุคคลที่เราถามถึงก็เป็น what does เห็นไหมคะ ตรงนี้จะต้องเป็น does นะแต่ถ้าเป็น you กับ they ในคลิปที่ผ่านมาเราจะใช้ตรงนี้เป็น do d o ใช่ไหมเป็น what do you do หรือ what do they do แต่ในที่นี้ เป็น he กับ she นะคะเราจึงใช้ does เนาะเราจึงใช้ does นะคะ อ่ะดู he คือใครเขาผู้ชาย what does he do หรือ what does she do เขาหรือเขาผู้หญิงทำอาชีพอะไรไปดูรูปประโยคคำตอบกันนะคะ ถาม he ก็ต้องตอบ he ถาม she ตอบ she นะคะอ่ะเอาตรงนี้บุคคลที่เราถามถึงมาเป็นประธาน คือตรงนี้ แล้วเวลานักเรียนเขียนนะคะเวลานักเรียนเขียน ประโยคคำตอบเนี่ย ขึ้นต้นประโยคต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ตัว h เนี่ยในประโยคคำถามเป็น h พิมพ์เล็กเวลามาตอบคำถามต้องเป็น h พิมพ์ใหญ่นะคะเป็น he นะคะหรือ she s ก็เหมือนกันนะก็มาเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนกันเพราะว่าภาษาอังกฤษถ้านักเรียนแต่งประโยคขึ้นต้นประโยคจะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ นะคะถาม he แล้วก็ she นะคะก็ตามด้วย is เนี่ยเห็นไหมถ้าเป็น he กับ she นะคะ verb to be ที่ตามมาจะต้องเป็น is ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น I I จะต้องเป็น am แล้ว they ล่ะคะที่เราถามเมื่อกี้เนี่ย they ก็ต้องเป็น are ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น he กับ she เนี่ย verb to be ที่ตามมาจะต้องเป็น is แล้วก็ตามด้วยอาชีพ โอเค ไปดูตัวอย่างประโยคกันนะตัวอย่างประโยคนะคะอ่ะสมมติว่าตรงนี้คุณครูถามว่าเขาเป็นอะไรใช่ไหมนักเรียนเอาคำศัพท์คำว่า a cook มาเป็นอาชีพนะคะก็ต้องเป็น he หรือ she he is a cook หรือ she is a cook เขาเป็นคนทำอาหารหรือเขาผู้หญิงเป็นคนทำอาหารโอเคนะคะอันนี้คือรูปประโยคหรือเราเรียกว่าโครงสร้าง structure structure ของประโยคการถามถึงอาชีพเราไปลองแยกประโยคดูโอเคค่ะในคลิปนี้ตัวอย่างรูปประโยคคำถามคำตอบที่ประธานเป็น he เมื่อกี้นี้เราเรียนแล้วใช่ไหม he กับ she ต้องตามด้วยอะไรแต่ทีนี้ครูแยกให้เป็น he ก่อนนะคะโอเครูปประโยคคำถามก็จะเป็นอะไรคะขึ้นต้นด้วยประโยคว่า What does he do? What does he do? เขาทำอาชีพอะไรเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ยเขาทำอาชีพอะไรคะเป็นใครคะเป็น doctor doctor เป็นคุณหมอโอเคนะถาม he เราต้องไปตอบ he ใช่ไหม he ตามด้วย verb to be ใช่ไหมคะ verb to be ในที่นี้ก็คืออะไรเราไปดูกันรูปประโยคคำตอบคำตอบก็จะเป็นถาม he ตอบ he ใช่ไหมนี่เอา he มาเป็นประธานอุ้ยเอา he มาเป็นประธานนะคะก็จะเป็น he is a doctor he is a doctor เขาเป็นคุณหมอเนี่ยอย่าลืมนะ he ใช้กับ is นะคะแล้วก็ตามด้วยอาชีพตามรูปภาพตามรูปภาพตรงนี้คือคุณหมอโอเคนะคะอ่ะมาดูนะคะโครงสร้างของประโยคที่รูปประโยคคำถามที่เราใช้ she she มาเป็นประธานอ่ะไปดูรูปประโยคคำถามกันคำถามถามด้วย what ใช่ไหมคะเป็น what does she do ทำไมถึงเอา she ก็เพราะว่าเขาเนี่ยในรูปภาพเนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหมแต่ถ้าเป็นผู้ชายเราจะใช้ he แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเราใช้ she เป็น what does she do เขาผู้หญิงทำอาชีพอะไร อาชีพอะไรคะ ตรงเนี้ยก็คือคนทำอาหารใช่ไหม คนทำอาหารคืออะไรคะ C O O K อ่านว่า cook cook นะคะเอาไปดูรูปประโยคคำตอบกัน อ่าตอบว่า ถาม she ตอบ she ใช่ไหมคะ She is a cook. She is a cook. เธอเป็นคนทำอาหาร เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้ก็คือครูแยกให้นักเรียนแล้วเรียบร้อย ถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she นะคะ แล้ว verb to be ที่ตามมาก็คือ is ตามด้วยอาชีพตามรูปภาพนี้ โอเค เราไปดูแบบฝึกกัน worksheet กันนะคะ Let's go. โอเคค่ะ worksheet ใบงาน ให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ ในชั่วโมงนี้ครูให้นักเรียนทำแค่ สาม ข้อเนาะ มีรูปภาพอะไรบ้าง เป็นคำศัพท์ที่เราเรียนมาทั้งนั้นเลย Occupation ที่เราเรียนมาก็คืออาชีพนะคะ ข้อที่หนึ่ง Look at pictures and answer ก็คือดูรูปภาพแล้วก็ตอบคำถามกันเลย ข้อที่หนึ่ง What does she อ่ะโอเคค่ะ What does he do ทำไมครูถึงถามด้วย he ก็เพราะว่าในรูปภาพเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นคำถามก็ต้องเป็น he ใช่ไหมถ้าถามด้วย he ตอบอะไรคะ ถาม he ตอบ he เนาะแล้วก็อย่าลืมเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ตามด้วย verb to be อะไรตรงนี้ แล้วก็ตามด้วยอาชีพ ตรงนี้ก็ต้องเป็นอาชีพ อาชีพอะไร อาชีพเนี่ยบุรุษไปรษณีย์ภาษาอังกฤษว่ายังไง ข้อที่สองก็เหมือนกัน โอเค ข้อที่สองเป็นคุณครู a teacher ใช่ไหม คุณครูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นคุณครูถึงตั้งคำถามเป็น she นะคะ เวลานักเรียนตอบ นักเรียนก็ต้องเอา she มาเป็นประธาน แล้วก็ตามด้วยอะไร verb to be แล้วก็ตามด้วยอาชีพนะคะ โอเค ข้อที่สามเนี่ยดูรูปภาพตรงนี้เป็นเธอเป็นอะไรคะ เป็นดูแลคนป่วยก็คือ a nurse ใช่ไหมคะ a nurse เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นคำถามจึงใช้ she นะคะ แล้วก็เอามาเป็นประธาน ตามด้วย verb to be is ตามด้วยอาชีพ อาชีพพยาบาลก็คืออะไรคะ พยาบาล อะอะไร พยาบาลคนเดียว a nurse นะคะ โอเคนะ โครงสร้างง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลย ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็กลับไปดูคลิปนะคะ อย่าเปิดมาดู worksheet เลย ให้ไปดูคลิปก่อนแล้วไปดูคำศัพท์ด้วย โอเคนะคะทำให้เสร็จแล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ